สวัสดีจ้ะพี่น้อง Bonjour tout le monde, mes amis français. Aujourd'hui, je travaille pas, je fais les cours aujourd'hui. <laughs> Venez voir qui tu vas monter. <laughs> มาพี่น้อง มื้อนี้หยุดงานก็ต้องมาช้อปปิ้ง ซื้อของใช้ของกินเนาะค่ะเนาะ มัวแต่ไปทำงานบ่มีเวลาเฮ็ดหยัง มาค่ะมา มาเข้ามาก็มาเจอร้านดอกไม้ก่อน พาชมร้านดอกไม้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า มาเถอะค่ะมา เนี่ยพี่น้อง ดอกไม้อิหยังงามงามเนี่ย สีแหม มาแดงสดใสงามแท้ซะเด้ มึงเนี่ย บ่มี <laughs> อันอิหยังก็บ่มีบอนสีกะโชว์อันนี้แหละพี่น้อง สีงามคือกันเด้อค่ะเด้อ ว่าสีแดงจ้ายวายอยู่เนี่ย งามบ่จ้ะ งามบ่ พุ้นแม่ สีแดงสดใสปานบอนสีโลดพี่น้องเอ้ย งามคักจ้ะ ดอกไม้สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ จักว่าสายพันธุ์ใดมีเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็มี จักสายพันธุ์ใดเนี่ย อันนี้ก็หยังก็ต้นเหรียญเงินเหรียญทองพี่น้อง นี่เหรียญเงินเหรียญทองจ้า กล้วยไม้สวยๆ จ้า กุหลาบก็งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สุดยอดจ้ะ ทางนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้จ้ะพี่น้องจ้า มึงดู กล้วยไม้ออคิเดสวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้า ดู กระถางละเกือบ 14 ยูโรพี่น้อง เห็นบ่นี่ กระถางกระโปะหนึ่งเด้อค่ะเด้อ กล้วยหอม กล้วยไม้สวยๆ เลยพี่น้อง มีทุกสีนะจ๊ะ ชอบแบบใดพี่น้องเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ นี่ อันนี้ก็เป็นอะหยังก็กล้วยไม้ของพวกคนจีนพี่น้องจ้า มีทั้งสีขาว สีชมพู สีม่วงนะคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ชอบแบบใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า งามคัก <laughs> ก่อนที่เข้าห้างก็พาชมต้นไม้งามๆ เนาะพี่น้อง ความสวยงามนะคะ มึงดู กล้วยไม้แหม สีหยังก่อนนี่ สีน้ำเงินเนาะ ดู เขาเฮ็ดงามๆ พี่น้อง เนี่ยมันผสมได้จังใดวะ งามคักงามแน่จ้ะ สวยงามสุดๆ จ้า ฝั่งนี้ก็เป็นสีชมพูจ้ะพี่น้องจ้า ปลูกได้งามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ นะ คักแน่ อู้ สะออน เบิ่งต้นบักกันส้มน้อยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดดีๆ กระปุกน้อยๆ เป็นหน่วยแล้ว มึงเนี่ย ส้มเขียวหวานน้อย ดกคักดกแน่ มึงเนี่ย อู้ย เฮ็ดได้ดีขนาดคนเมืองนอกนี่แหม สุดยอด อีโถอีถังกะละมังแตกนะคะพี่น้องค่ะ มึงดู มีทุกสายพันธุ์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ กระบองเพชรก็เยอะแยะพี่น้อง โอ้ โคตรโพค่ะ มีทุกสายพันธุ์เลยจ้ะทุกคนจ้ะ ทางนี้ก็ต้นไม้สดเด้พี่น้องดู ใส่กระถางน้อยๆ ไว้ดีๆ สุดยอดเลยจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกมะเขือเทศพี่น้อง ดูค่ะ ถุงใหญ่ๆ เลยนะจ๊ะ รุ่นนี้โลละ 1 ยูโร 79 ซัมติงเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาจากประเทศมาร็อกว่าซั่นพี่น้อง งามคัก มะนาวเหลืองพี่น้อง งามคัก มะนาวเขียวก็มีจ้ะพี่น้องจ๋า ดูสิ <laughs> ลูกโตๆ กิโล 5 บาทเลยพี่น้อง <laughs> สี่ถุงแรก โลละ 4 ยูโรเกือบ 5 ยูโรจ้ะพี่น้องจ้า ถุงหนึ่ง 2 ยูโร 49จ้ะพี่น้องจ้า มีหกลูกนะคะ ของขายเยอะแยะพี่น้องเลือกเอาเด้อจ้ะเด้อ กล้วยกล้วยกล้วย ร้านนี้ขายถูกพี่น้องนี่บ่ นี่ จักหน่วยนี่หกหน่วยนี่ 99 ซัมตินพี่น้องนี่บ่ มึงราคามันนี่ร้านนี้ขายถูกจ้ะพี่น้องจ้าถูกคัก ทางนี้ก็จะเป็นแตงค่ะพี่น้องค่ะ แตงนี่หน่วยละ 99 ซัมตินพี่น้อง พุ่น แตงอยู่พุ่นเด้อกะ 99 ซัมติน งามๆเลยจ้า เลือกเอาตามสบายเด้อพี่น้องเนี่ยหลายคักเป็นสั้นๆอยู่ผมมีแต่แตงจ้ะพี่น้องจ้า นี่เอาไปสองลูกจ้า ทางนี้ก็อะโวคาโดจ้ะพี่น้องดูหลายคัก บวบกลมจ้า ดูองุ่นพี่น้องมาจากอิตาลีโลละ 2 ยูโร 29นะจ๊ะพี่น้องจ๋างามๆเลือกเอาได้ตามสบายค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นพวกผักค่ะพี่น้องค่ะดูเยอะแยะเลือกเอาตามสบายเด้อค่ะเด้อ ชอบแบบไหนก็เอานะคะ ฝั่งนี้ก็กระเทียมค่ะพี่น้องกระเทียมโลละ 7 ยูโรเกือบ 8 ยูโรนะจ๊ะทุกคนนี่อันนี้ 1 ยูโร 99จ้า ผักอันนี้ก็หัวงามพี่น้อง ไปหัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแครอทจ้ะพี่น้องจ้า โลละ 1 ยูโร 19นะจ๊ะพี่น้องมึงดูถุงนี่ 1 ยูโร 79จ้ะพี่น้องจ้ามึงดู คักแน่โลหนึ่งจ้ะ ทางนี้ก็เป็นบักม่วงจ้ะพี่น้องจ้านี่ แมนโก้แมนโก้มาจากประเทศสเปนนะจ๊ะเอสปาโยลหน่วยละ 1 ยูโร 99จ้ะพี่น้องจ้า นี่เลือกเอาตามสบายเด้อค่ะเด้อ นี่แซ่บหวานดีนะคะเนี่ยลูกใหญ่ๆเอฟๆเลย พุ่นพี่น้องทางไหนพุ่นแมนเบิดจ้ะเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ ได้ไปแล้วสามลูกจ้ะพี่น้องใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ พูดล่ะ ถืก <laughs> ถืกคักพี่น้อง เบิ่งองุ่นรุ่นนี้พี่น้อง เบิ่งดูองุ่นมาจากอิตาลีจ้ะ แพ็ค 1 ยูโร 99นะพี่น้องพี่เยอะแยะเลยจ้ะไม่มีเม็ดนะจ๊ะรุ่นนี้บ่มีเม็ดจ้ะนี่งามๆเลย ทางนี้ก็จะเป็นหมากทับทิมพี่น้องจ้ะ หรือว่าบักพีลาบ้านเฮาล่ะพี่น้องจ้าหลายคักจ้า ทางนี้ก็จะเป็นลูกพลับจ้ะพี่น้องดู หน่วยละ 99 ซัมตินพี่น้องจ้า หลายจ้ะหลายเลือกเอาจ้า มะพร้าวเป็นลูกก็มีเด้อพี่น้องเนี่ยมะพร้าวแห้งเอาไว้เฮ็ดขนมหวานจ้ะพี่น้องจ้ามีเบิดจ้า นี่หมากเกาลัดพี่น้องหมากเกาลัดหรือว่าหมากเจ้าแตนอุ้ยถุงขาด <laughs> โลละ 5 ยูโรพี่น้องจ้าขาดอยู่ซัมตินหนึ่งจ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำยาถูบ้านจ้ะพี่น้องจ้า ทางนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มค่ะพี่น้อง เอาไปสองขวดค่ะใครอยากชิมไหมเอ่ยทางนี้ก็จะเป็นพวกไก่พวกเนื้อด้วยค่ะเด้อพี่น้องค่ะเอาดูเลือกเอาค่ะ ไก่ไก่ไก่ทางนี้ก็มีแบบเป็นตัวค่ะทุกคน แบบนี้ไก่บ้านเลี้ยงเองเด้อพี่น้องจ้า นี่ ตัวละ 8 ยูโร 70 จ้า เห็นบ่ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ไก่บ้านจ้า ทางนี้ก็จะเป็นปลาแซลมอนพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นไส้กรอกจ้า หมู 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 หมูฝรั่งจ้า อาหารของแช่เย็นค่ะพี่น้อง ปลาแช่แข็งจ้ะ ดูพุ้นล่ะ เยอะแยะไปหมด ทางนี้ก็จะเป็นไอติมจ้ะพี่น้อง มีทุกแบบทุกอย่างเลยจ้ะ พุ้น มีแต่ไอติมพี่น้อง เต็มไปเบิด มีแต่ไอติมจ้ะ ไอติมทั้งนั้นเลยจ้า ไอติม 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 ขนมแช่เย็นพี่น้องจ้า กาโตจ้า มีให้เลือกทุกแบบทุกอย่างพี่น้องจ้า โอ้ มีเงินซื้อกินบ่เท่านั้นล่ะจ้า พี่น้องเบิ่งขาแกะใหญ่ <laughs> ขาละ 26 ยูโร 92 นะพี่น้อง 26 ยูโรจุด 92 จ้ะ ใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ขาแกะค่ะ นี่แหละพี่น้องจ้า ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ บ่เอาหยังหลายดอก เพราะว่ากับข้าวเต็มตู้เย็นอยู่จ้ะเนาะ จะเอาสิ่งที่จำเป็นเนาะจ้ะเนาะ เอาเป็นว่าสิจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องจ้า <laughs> จั่งใดขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ คลิปช้อปปิ้งชิวๆ เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ไปจ่ายของ บ่เอาหยังหลายดอก สิไปเติมน้ำมันต่อ โอเคเด้อค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายศิริพรจ้ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟ เดินชมไปเรื่อยนะคะพี่น้อง ก็พวกขายน้ำทั้งหลายนะคะ ของกินของใช้เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ นี่แหละ ก็พาช้อปปิ้งชิวๆ ค่ะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะพี่น้อง ซื้อหนึ่งชิ้นที่สองลด 50% นะคะทุกคน นี่ค่ะ เตรียมจ่ายเงินนะคะทุกคน ได้เท่านี้แหละ <laughs> นี่แหละค่ะ สองถุงนะคะ ก็หมดไป 76 ยูโรจุด 24 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ